เฮ้ย เอ๊ะเอ๊ะรถมันติดอะเอ๊ะ
นี่คุณรีบไปเร็วน้ำป่าจะมาแล้วนะ
อัพอัพช่วยด้วยน้ำเริ่มมาแรงแล้วอะ
คิดว่าผมจะช่วยคุณนั่นหรอ ผมกำลังจะไปทำงานในเมือง และเริ่มต้นชีวิตใหม่
เฮ้ย รีบขึ้นมาดิวะ เร็ว
คุณอย่าเป็นภาระให้ผมเลยนะ ตอนนี้ผมมีแฟนใหม่ละ
อัพ คุณทำแบบนี้ได้ไงอ่ะคุณไม่โคตรเลวเลยอ่ะ
ผมแค่เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับชีวิตตัวเองอะแล้วมันผิดตรงไหนอะ
ไปกันเถอะอัพ
อัพเดี๋ยวอัพเอาลูกไปด้วยอัพ อัพ อัพเอาลูกไปด้วย
เฮ้ย มาเร็ว เร็วเร็วเร็ว เฮ้ย รีบมาดิวะ เร็ว ขึ้นไปเลย
เออไอเนี่ยมันนิสัยไม่ดีนะมันทิ้งเมียมันเมื่อกี้เมียมันค้างค้างค้างมัน
มันบอกอะไร กูจะทำอะไรคือเรื่องของกู มึงไม่ต้องมาเสือก
ใครเสือ
ทำไงดีอะลูก อดทนหน่อยนะลูก ลูก ลูก ลูกแม่ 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 ลูกแม่
เฮ้ย ตาลัว ทุกคนหนีเลยตาลว
ตำรวจตำรวจตำรวจ ตำรวจ ตำรวจ
เฮ้ยหยุดนะเว้ย
แบบเนี้ยไม่มีใครหาเจอแน่
อัพให้ฉันซ่อนด้วยสินะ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 
คุณก็ไปซ่อนที่อื่นสิเดี๋ยวตำรวจมาเจอก็สวยกันหมดหรอก
แต่ว่าเราเป็นแฟนกันนะให้ฉันซ่อนด้วยสินะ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 
เพื่อนแกอีกคนอยู่ไหนฮะ
มันอยู่นั่นค่ะนั่นน่ะ
เฮ้ยออกมาด้วย
อีดาว
อดทนหน่อยนะลูก เราสองแม่คนต้องรอด แม่จะปกป้องลูกเอง
เพราะคุณนั่นแหละ เราถึงได้มาอยู่ที่นี่อ่ะ กูไม่น่าเลือกมึงเลย
เฮ้ยทำไมพูดหมาหมาแบบนี้วะ ก็คุณเป็นคนแนะนำให้ฉันลักลอบเข้ามาทำงานในเมืองกับคุณไม่ใช่เหรอ
อะไร กูแค่สงสารอ่ะ เห็นมึงไม่มีที่ไป
อ๋อเหรอ หืมมึงนี่เลวโดยสันดานจริงเลยนะ
พอพอพอพวกคุณทั้งสองอ่ะแล้วก็คนที่ลักลอบเข้ามาในเมืองแบบผิดกฎหมายเนี่ย จะถูกแบล็คลิสต์นะ แล้วก็ถูกขังที่นี่ไปก่อนจนกว่าจะมีประกาศเข้าใจปะ
ได้ไงอะคุณตำรวจฉันโดนหลอกมานะฉันไม่รู้เรื่องอะ
เฮ้ยคุณตำรวจครับผมไม่ได้หลอกนะครับเขาตามมาเองอะ
เฮ้ยได้ไงวะก็แกแหละชวนฉันมาเองฉันไม่ได้อยากมาซะหน่อย
โอ้โหบอกเลยให้ซ่อนที่อื่นโอ้ทำไมมึงไม่ซ่อนที่อื่นวะเนี่ยกูโดนจับเลยเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย
ที่ไหน ลูก ลูก
เอ้า ตื่นแล้วล่ะแม่หนู
ยายเป็นใครเหรอคะ
พอดีว่ายายไปเก็บเห็ดแถวนี้แล้วก็เจอเองนอนสลบอยู่น่ะก็เลยให้คนมาช่วยให้เองมานั่งพักตรงนี้แหละ
จริงเหรอจ๊ะ ขอบคุณยายมากเลยนะจ๊ะขอบคุณจ้ะ
แล้วไปทำมีท่าไหนถึงไปนอนตรงนั้นนะลูกไม่กลัวยุงกัดเลย
คือ หนูโดนผัวหลอกนะจ๊ะบอกว่าจะพามาทำงานด้วยกัน แล้วมันก็ทิ้งหนูกับลูกไว้กลางทาง หนูกับลูกไม่มีที่ไปแล้วจ้ะ หนูไม่รู้จะทำยังไงอะ
แม่หนูนี่น่าสงสารจริงๆเลย ขาก็เจ็บด้วยใช่ไหมนั่นน่ะ งั้นเอาแบบนี้ไหมมาทำงานที่ร้านอาหารของลูกชายยาย มีที่พักที่อยู่ที่กินให้ฟรีเอาลูกมาอยู่ด้วยก็ได้นะ
จริงเหรอจ๊ะ ขอบคุณจ้ะ ขอบคุณจ้ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร